โอเคหนึ่งสองสามอีกหนึ่งลูกกอดกันไว้ก่อนหนึ่งสองสามต่อไปจับมือแล้วก็ชูขึ้น
จับมือจับมือ
เขาเนี่ยชัดเลยว่ามันเด้ง
ค่ะเพื่อนๆขณะนี้เราอยู่ในบริเวณอุทยานราชพฤกษ์คลิปนี้คุณครูขอนำเสนอบรรยากาศสวยงามในบริเวณสวนกล้วยไม้นะคะ ซึ่งบรรยากาศภายในเนี่ยจะมีรถรับส่งคณะของเรานะคะ ตลอดเส้นทาง แต่คุณครูจะแยกคลิปอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้จะพาเพื่อนๆไปชมสวนกล้วยไม้ก่อนนะคะ ค่ะ รับชมได้เลยค่ะ
ขึ้นมา การ์เด้น หรือสวนดาวอังคาร โดยอิสลา ด้านในจะแสดงองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตบนดาวอังคาร ส่วนด้านนอกจำลองพื้นผิวดาวอังคารค่ะ ซ้ายมือคือสวนกล้วยไม้ค่ะ ด้านในมีกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ และยังมีเรือนไม้ดอก ซึ่งรูปเรือนไม้ดอก มีอายุต้นตั้งแต่อุณหภูมิ สิบแปดถึงยี่สิบสององศาเซลเซียสค่ะ
นี่เป็นเรือนกล้วยไม้นะคะ สวยมากเลย ดอกโต ค่ะ สดชื่น สดชื่น เรามาดูดอกไม้ก่อน ค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นเรือนไม้ดอกนะคะ ซึ่งจะต้องใช้อากาศค่อนข้างเย็นมากพอสมควรนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มีพันไม้หลากหลายสายพันธุ์มาก บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เหมือนมีพัดลมแอร์นะคะ เหมือนมีแอร์ ต้นไม้จะสวยงามสดชื่นนะคะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ ดอกไม้สวยๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ งามค่ะ ด้านหลังของคุณครูเห็นไหมคะ
เชิญเลยค่ะ คนเดียวเลยค่ะ สวยๆอ่าโอเค พร้อมนะคะ ของคุณแม่คุณแม่ โอเคเชิญค่ะ
คุณครูจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ เพราะว่างดงามเหลือจะพรรณนานะคะ เป็นพันไม้ มากมายหลายชนิด สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ บรรยากาศเพื่อนๆค่ะ เนี่ย
เมืองไทยมีที่เที่ยวเยอะ
เอ่อเมืองไทยยังมีความสวยงามของธรรมชาติ
ที่เที่ยวเยอะ
ที่นี่ ยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะ เชียงใหม่เป็นเมืองของดอกไม้และก็ธรรมชาตินะคะ
มีมีต้นไม้มันมันไม่เหมือนดอกไม้ดอกไม้มันสวย
บรรยากาศ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ
เอาต้อยก็บอกให้ถ่ายแล้วไอ้ไอวีบอกให้ถ่าย
ตอนนี้เอ่อบรรยากาศสวยมากเลยนะคะ
โอเคหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปกอดกันไว้ก่อนหนึ่งสองสามต่อไปจับมือแล้วเดี๋ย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 ว
มือจะ
เขาเนี่ยชัดเลยว่ามันเด้งเลย
โอ้นี่ก็สวยเนี่ย
นี่มาจริงๆนะนี่
อืม เพื่อนๆ คุณครูไม่สามารถจะบรรยายให้เพื่อนๆได้ชมได้นะคะ ว่าแต่ละพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เอ่อชนิดใดนะคะ อย่างเช่นกล้วยไม้เนี่ยก็มีมากพันธุ์ คุณครูก็จะให้เพื่อนๆชมไปแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปกับคุณครูเลยนะคะ ว่าในนี้ ลองมาทายกันว่ามีพันธุ์ไม้กี่ชนิดค่ะ
กล้วยไม้สกุลแคทริยาค่ะ
อันนี้สกุลแคทเลีย
ไม้สกุลหวายค่ะ
อ่า นี่หวาย
ในในในโซนนี้กล้วยไม้สกุลหวายค่ะ
ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปร่วมชมบรรยากาศ ภายนอกเรือนกล้วยไม้นะคะเพราะว่ายังมีอีกหลายแห่ง
เป็นทุนพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านในจะมีกุหลาบกว่าหนึ่งร้อยสายพันธุ์
ที่สวยงาม ไปชมพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ
และต้นไม้ที่ไม้สี่เหลี่ยมและที่มีไม้สี่เหลี่ยมล้อมรอบข้างข้างในนี่คือต้นหลวงพึ่งนะครับ เป็นต้นไม้ประจำในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ถัดมานะครับสวนเกาหลีใต้ครับจัดสวนภายใต้แนวคิดสวนแห่งกำแพงและสวนแห่งความปรารถนา ขวามือสวนผลไม้ไทยจะมีต้นมะม่วงมะเฟืองฝรั่งกระท้อนหม่อนหรือมันเบอรี่ลักษณะจะเป็นทรงพุ่มเตี้ยตกแต่งกิ่งก็ง่ายต่อการเก็บเกี่ยวและดูแลรักษาครับ ด้านหน้าขวามือโมเดลของแมลงยักษ์ด้านหลังโมเดลของแมลงยักษ์คือต้นมังคุดครับ สองข้างทางนี้นะครับจะปลูกต้นหางนกยูงฝรั่งดอกจะมีสีส้มแดงดอกจะออกช่วงฤดูร้อนนะครับ ซ้ายมือบัคเวอร์อาคารแห่งโลกแมลงนั่นจะมีผีเสื้อหนอนดักแด้ตั๊กแตนใบไม้และตั๊กแตนกิ่งไม้ออสเตรเลียครับ ต่อไปนะครับจะเข้าสู่โซนที่สองโซนศิลปะและวัฒนธรรมจะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม สวน ยี่สิบสอง ประเทศเป็นสวนนานาชาติครับ ด้านหน้าซ้ายมือวัดเชียงทองเป็นแบบจำลองมาจากหลวงพระบางประเทศสปปลาวเป็นศิลปะแบบล้านช้างเป็นหนึ่งในมรดกโลกของประเทศลาวครับ
วัดเจม
นี่ก็ไปมาแล้วเนี่ย
ด้านหน้าขวามือครับ
อ่า นี่ก็ไปมาแล้ว
สวนจากประเทศอินโดนีเซียตกแต่งสวนแบบชวาและบาหลี ขวามือนะครับสวนโกยางครับเป็นอีกสวนหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้
เออเจอดอยคำนะ
ซ้ายมือสวนอินเดียนั่นจะมีต้นลูกสาระต้นสาระลังกานะครับ
เออ
และยังมีพระพิฆเนศปางปัญจมุขเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับ
อินเดีย
ถัดมาสวนเนปาลครับนั่นจำลองสวนลุมพินีสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ขวามือสวนเบลเยียมจำลองโมเดลรูปทรงต้นหอยมีหญ้าเทียมปกคลุมล้อมรอบตกแต่งด้วยสับปะรดสีสื่อถึงชายหาดสีขาวของประเทศเบลเยียมครับ ขวามือลานประติมากรรมสิบรัชกาลสิบประติมากรรม ถัดมาสวนภูฏานตกแต่งสวนด้วยกำแพงหินแต่เชื่อมต่อด้วยดินเหนียวซ้ายมือสวนกัมพูชาเป็นแบบจำลองของปราสาทหินนครวัดและซุ้มนางอัปสร
สวย
ขวามือสวนเคนยาจำลองเป็นแบบปั้นดินของชนเผ่ามาไซ ถัดมาสวนจีนจำลองโรงเตี๊ยมเก๋งจีนหรือหอชมวิวสมัยราชวงศ์ถัง ซ้ายมือจะมีรูปปั้นตุ๊กตาน้องคูนหรือมีชื่อจริงว่าราชพฤกษ์เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปวิวคู่กับหอคำหลวงบนเนินหลังเต่าครับ ซ้ายมือหอพระอุปคุตเจ้าหรือว่าพระบัวเข็มเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่ครับ ขวามือลานประติมากรรมสิบรัชกาลสิบประติมากรรมและซอยด้านนะครับขวามือเข้าจะเป็นสวนจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับและซอยด้านขวามือนี้นะครับจะมีสวนจากประเทศเวียดนามมาเลเซียญี่ปุ่นตุรกีกาตาร์และบังคลาเทศครับ
เพื่อนๆคะ ตอนนี้คุณครูก็ลงจากรถ ที่พาคณะชมนะคะ บริเวณด้านหน้าของคุณครูก็เป็นทางออกนะคะ ค่ะ ทางออกนี่คนละทางกับ ทางขาเข้าของเรานะ ทางออกนะคะ ของสวนหลวงราชพฤกษ์เราก็จะผ่านร้านค้าซึ่งมีของฝากสวยงามมากมายที่เราจะซื้อกลับ ก่อนที่เราจะออกจากสวนหลวงนะคะ ค่ะทริปบ่ายนี้นะคะ เป็นทริปที่คุณครูได้พาเพื่อนๆเข้ามาร่วมชมสวนหลวงราชพฤกษ์นะคะ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยความสวยงามบรรยากาศสุดยอดเลยนะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการเข้ามาชมในสวนหลวงราชพฤกษ์นะคะ แต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ